ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะโอ้ราคาดีคุ้ม
ราคาดีมากนะพี่เก๋มาการันตีแล้วด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่เก๋คะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ อ่ะช่วงหน้านะคะต้องบอกอย่างนี้วันนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลแห่งความสุขแล้วด้วยนะคะใครกำลังหาร้านสวยๆธีมคริสต์มาสบอกเลยว่าพลาดไม่ได้วันนี้เราจะมาบอกว่าเราจะทำยังไงให้งานคริสต์มาสของเราเนี่ยสุดเป๊ะและสุดปังเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส กาแฟข้าวหอม อร่อย เข้มข้น หวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล และยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก หก ชนิด ทั้งเห็ดหลินจือ เก๋ากี้ งาดำ ใบเจียวกู้หลาน ใบแปะก๊วย พริกไทยดำ และวิตามินอีก สิบสาม ชนิด ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ และยังได้ตราสัญลักษณ์โภชนาการเครื่องดื่มทางเลือกสุขภาพทำให้เรามั่นใจที่จะเลือก อยากให้ลองมาดื่มกันดูนะคะ กาแฟเขาหอม อร่อย เข้มข้นหวานมันกลมกล่อม แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลที่ผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ สี่ กล่องปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ห้าสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สอง กล่อง โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ทั้งหมด หก กล่อง เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
รถกระบะใครว่ามีไว้แค่ใช้งาน กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลอง Vaseline Gluta Hya Serum Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่าซันไลสูตรใหม่
เราใช้แล้วติดใจ Salz King Herb ใหม่ ราชาสมุนไพรเข้มข้น
ไม่เผ็ด ไม่แสบ ใช้นิดเดียว
สะอาดติดใจ
มาใช้แบบฟ้าสิคะ มหาชน
ใหม่ Salz King Herb
S A L Z Salz.
มาร่วมกันให้อุบัติเหตุจากการดื่มแล้วขับเป็นศูนย์ จากไฮเนเกน ศูนย์จุดศูนย์
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมัน เพราะมีรังแคมัน ใช้ Head and Shoulders ที่ช่วยขจัดรังแคมันยังมีประสิทธิภาพ ให้คุณมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เติมความเข้มไปกับเบอร์ดี้ เข้มแล้วลุย เข้มถึงใจ เข้มทุกงาน เบอร์ดี้เข้มจัดสะใจ
ยูรา Egg Yolk Whitening Booster Serum ช่วยให้ผิวแลดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนแต่สิ่งที่เหมือนกันคือผิวดูสุขภาพดี ลองเลย
น้ำหอมมาดามฟินหอมเกินห้ามใจ
กลับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยใกล้เข้าเทศกาลคริสต์มาส
ใช่ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าอยากจะหาร้านสวยๆ ชิคๆเก๋ๆนะคะ ไปทำคอนเทนต์หนิงบอกเลยแนะนำให้ไปร้านนี้ B Story Garden Cafe and Restaurant ค่ะ
ใช่ คุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดนะ เพราะว่าตลอดเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ยาวถึงสิ้นเดือนมกราคมเลยค่ะเขาจัดร้านเป็นธีมคริสต์มาสเต็มรูปแบบมีหิมะ
นี่ สวยมาก
ดูสิสวยมาก กวางเรนเดียร์ซันตาคลอสพร้อมด้วยต้นคริสต์มาสนี่เขาแบบ